จินจะมาสอนทุกๆคนนะคะเอ่อเขียนคิ้วกันคิ้วกันนะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนจะเป็นคลิปสำหรับสาวๆนะคะที่เพิ่งหัด แต่งหน้าหรือว่าเพิ่งหัดเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนสำหรับสาวๆที่อยากมีคิ้วนะคะ เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ <laughs> ก็คลิปนี้นะคะจินจะมาสอนทุกๆคนนะคะเอ่อเขียนคิ้วกันคิ้วกันนะทุกคนว่าจินมีวิธีการกันคิ้วเขียนคิ้วยังไงนะคะ เพราะว่าเท้าความก่อนว่าจินเนี่ยไม่เคยไปจ้างใครเขียนเออไม่เคยไปจ้างใครกันคิ้วมานะคะ ทุกคนเออจินทำด้วยตัวเองตลอดนะคะ ตั้งแต่ปวชหนึ่งแหละทุกคนเออประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนทั้งคิ้วปิงคิ้วเล็กคิ้วสะเกียบอะไรไม่รู้มากมายนะคะ เพื่อนด่าแม่ว่าเอออะไรยี้ตลอดนะคะ แบบเออคิ้วไม่เคยเหมือนกันสักรอบนะคะ แล้วก็ประสบการณ์คิ้วแหว่งอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ ทุกคนจินลองมาหมดแล้วจ้า วิธีที่จินจะสอนทุกคนนะคะ เป็นวิธีของจินนะคะ ที่แบบได้ไปดูจากช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะ แล้วก็เอามารวมกันเนอะเป็นวิธีของตัวเองนะคะ แบบให้มันถนัดที่สุดนะคะ ทุกคนเออให้แบบตัวเองโอเคที่สุดนะคะ จินก็เลยมาแชร์วิธีการเขียนคิ้วของจินกันคิ้วของจินอีกเพื่อที่จะไปเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่แบบอาจจะเหมือนจินอะเอออาจจะแบบว่ามีวิธีเดียวกับจินไม่พูดมากแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวรำคาญเนอะเออไปดูกันเลยค่ะ เปิดตัวมาทุกคนก็น่าจะรู้นะเพราะว่าเออมันร้อนมาแต่ไกลเลยเป็นแม่ชีเลยนะคะเออเริ่มแรกนะคะ ทุกคนไม่เสียเวลาพราทีอะไรเนาะก็จินเนี่ยจะโหลดแอปแอปหนึ่งนะคะ ทุกคนคือแบบสำหรับคนที่ไม่รู้โครงคิ้วไม่รู้อะไรของตัวเองเลยนะคะจินก็จะโหลดเป็น Make Up Plus มานะคะ โหลดโหลดโหลดจินก็จะโหลดเจ้าตัวนี้มานะคะ ทุกคนหลังจากที่โหลดเจ้าตัวนี้มาแล้วใช่ปะเราก็จะถ่ายรูปมาหนึ่งรูปนะ แบบเอาหน้าสดๆจริงๆของเราเลยนะคะ แบบไม่ไม่ต้องแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ถ่ายมาหนึ่งรูปนะคะ ทุกคนเอาที่แบบว่าเออไม่ไม่ตกใจละกัน โอเคทุกคนหลังจากที่ได้รูปแล้วใช่ปะเราก็เข้าแอปเลยทุกคนอ่าแล้วก็เลือกรูปนะคะ อันนี้เราจะแบบไม่ได้แต่งหน้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนเราจะปรับคิ้วแล้วก็หาโครงคิ้วของตัวเองเท่านั้นนะคะ ทุกคน อ่าจากนั้นนะคะเรามาเลือกที่คิ้วใช่ไหมน่ะเรามาดูนะคะคิ้วในนี้มีหลายทรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราก็เลือกทรงที่คิดว่าแบบเหมาะกับหน้าของเรานะคะ อ่าลองดูนะทุกคนคือแบบมันมีหลายทรงมาก ก็เลือกไปจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ทุกคนเนี่ยมีโก่งเกิ่งอะไรเยอะแยะมากมาย เราจะปรับให้เข้มที่สุดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะเอาเจ้าโครงคิ้วตัวนี้มาวาดบนคิ้วของเราจริงๆก่อนจะกันคิ้วนะคะ ทุกคนอ่ะอ่ะทุกคนหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เซฟรูปไว้ อ่าจากนั้นนะคะเราก็มาเปิดดูทุกคนจะเห็นนะคะว่ารูปอันนี้คือแบบเออเดี๋ยวขึ้นให้ดูก็ได้รูปก่อนหน้าก็คือแบบไม่มีคิ้วใช่ปะแล้วก็เนี่ยจีจะเลือกคิ้วทรงนี้นะทุกคนเออจากนั้นนะคะเราเห็นแล้วใช่ปะว่ามันเป็นแบบนี้เออต้องวาดทรงแบบแนวนี้นะคะคือแบบอันเนี้ยจินได้กันมาแล้วเว้ยมันก็เลยแบบดูเหมือนง่ายใช่ปะแต่ว่าสำหรับทุกเอ่อสำหรับใครหลายๆคนนะคะอาจจะแบบอุ้ยยากไปนิดนึงนะคะเอ่อช่วงนี้เราต้องใช้สมาธินะทุกคนเพราะว่าเหมือนการวาดรูปบนกระดาษอะเออแต่มาวาดบนคิ้วแทน <laughs> นะคะก็จินจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนเอ่อมันเป็นของอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนแต่ว่าเจ้าตัวนี้ประมาณสิบบาทเองนะที่จินซื้อมาไม่ต้องใช้แพงอะไรมากจ้าแค่แบบเอามาเขียนทรงคิ้วเฉยๆนะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็จะมาเขียนให้มันได้ทรงให้มันได้ทรงที่เราต้องการเหมือนในรูปนะคะทุกคน ดูกันใกล้ๆเลย โอเคจินก็จะขยับให้ทุกคนดูใกล้ๆเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็จะวาดไปลงไปในนี้เลยนะทุกคน อ่าวาดลงไปเลยนะคะ เอาที่แบบว่าทุกคนอยากให้มันได้เหมือนทรงนั้นนะคะ อ่าของจริงก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าแบบ ให้วาดไว้ไม่ต้องแบบเข้มสุดก็ได้ทุกคนแต่ว่าก็ให้มันเห็นอะให้มันเห็นเป็นโครงร่างอะ มันจะได้กันง่ายๆนะคะเอาเลอะไปแล้ว อ่าทุกคนของจริงก็จะประมาณนี้นะคะ ที่จินให้เลือกในแอปก่อนอะเพราะว่าแบบเราจะได้รู้ไงว่าโค้งคิ้วหน้าของเราเหมาะกับโค้งคิ้วแบบไหนนะคะเออประมาณนั้นเนาะ โอเค เห็นเป้า นะคะก็ทุกคนก็วาดไว้สองข้างแบบนี้อ่ะแล้วก็ดูว่าเอ้ยมันเท่ากันหรือเปล่านะอ่ะสมมุติว่าแบบเท่ากันแล้วนะสมมุติว่าทุกคนพอใจแล้วว่าเออแบบนี้แหละโอเคละอะไรเงี้ยเท่ากันแล้วจากนั้นนะคะก็ทำการกันคิ้วได้เลยนะคะทุกคนโดยจินจะใช้มีดโกนคิ้วแบบนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะคะแต่ว่าซื้อมาจากเซเว่นนะคะนี่เราก็เริ่มกันคิ้วกันเลยนะทุกคน จากอุ้ย โอเคเรามาเริ่มข้างนี้กันก่อนนะทุกคนเนี่ยพอเราก็กันแบบตามโค้งที่เราวาดไว้เลยนะคะทุกคนว่าเราแบบวาดโค้งยังไงไว้นะเออ เริ่ม ในช่วงกันนี่อย่าคุยกับใครนะทุกคนมันแหว่งแล้วมันมันแบบจิบอายมากเลยนะจริงๆ อ่ะแล้วข้างบน ข้างบนเนี่ยทุกคนถ้าแบบ ใครที่ยังไม่ค่อยชำนาญนะจินแนะนำแบบอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างเงี้ย แล้วก็เอามีดโกนอะ โอ๊ย หน่อยเนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกคน เบาๆมือนะคะแบบว่า ยับยั้งมันไว้นะเดี๋ยวมันจะแหว่งมันมีหลายวิธีนะทุกคนที่แบบเขียนคิ้วยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่จินเลือกวิธีนี้มาเพราะว่ามันอะ จินถนัด เอออย่างที่ว่าแหละจินถนัดไงบางคนอาจจะถนัดวิธีอื่นนะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เออที่เราแบบกันเสร็จแล้วนะอ่ะถ้าไม่พอใจก็กันเพิ่มอีกได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจินจะกันตรงนี้ออกอีกหน่อย จินจะใช้แบบปลายๆตรงนี้นะคะตรงนี้จินจะไม่ค่อยได้ใช้มันทุกคนเออจินจะใช้ประมาณแค่ตรงเนี้ยจิกๆอ่ะเพราะว่าแบบ ถ้าใช้หมดทุกทั้งอันนะแหว่งแน่อ่ะทุกคนก็จะได้คิ้วทรงประมาณนี้นะคะเออเนี่ยก็ มันเป็นแบบง่ายๆนะทุกคนอย่าไปซีเรียสของกับมันเออเออทุกคนลืมบอกมีอีกวิธีหนึ่งเว้ยที่จินเคยทำอ่ะก็คือว่าเอากระดาษ เอ สี่ มาใช่ปะแล้วก็วาดโค้งคิ้วที่ตัวเองอะอยากได้เว้ยคือแบบกะให้มันโอเคให้มันแบบพอดีกับคิ้วเราเลยนะแบบพอดีแบบเส้นที่เราอยากได้เลยนะจากนั้นใช่ปะก็ตัดเออเอากรรไกรตัดมันแบบวาด วาดแบบไม่ต้องเอาอะไรมาทาบเลยนะจ๊ะ <laughs> เออวาดเสร็จปุ๊บเอากรรไกรมาตัดมาปุ๊บเอามาทาบเลยจ้ะทุกคนเออเอากระดาษอะทาบเลยนะทาบคิ้วจากนั้นอะเอาดินสอเขียนคิ้วนี่แหละวาดตามกระดาษทุกคน อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จินใช้เหมือนกันทุกคนคืออันนั้นมันก็ง่ายนะแต่ว่า มันจะลำบากอีตรงวาดกระดาษนี่แหละ <laughs> เออนะคะก็แบบนั้นก็ได้ทุกคนมันแล้วแต่ใครจะถนัดอะไรแบบไหนอ่ะเอออันนั้นจริงก็ถนัดนะแต่ว่าแบบมันเสียเวลาอีตรงนั่งวาดกระดาษนี่แหละทุกคนเออเออเออก็ถ้าเป็นมือใหม่นะทุกคนจินแนะนำให้ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะเวลาแบบเขียนคิ้วหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าแบบ คล่องและเออเริ่มคล่องและอะไรเงี้ยก็มาเป็นแบบฝุ่นก็ได้นะคะทุกคนมันจะเขียนยากนิดนึงนะสำหรับตอนใหม่ๆนะคะทุกคนอืมจากนั้นก็ถ้าเริ่มชินเริ่มแบบเริ่มชินกับมันเริ่มเขียนเป็นเริ่มอะไรแล้วว่าไอ้เจ้าตัวแบบฝุ่นอ่ะมันจะทำให้ขนคิ้วเราอ่ะแบบหลุดยากกว่านะคะเพราะว่ามันเบากว่าใช่ไหมอันนี้เหมือนเราเขียนเขียนหนังสืออ่ะคือแบบแรงมากปุ๊บๆๆเงี้ยเอออ่าโอเคค่ะทุกคนเราก็เริ่มเขียนคิ้วเอ่อจินจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะทุกคนหรือว่าทุกคนอ่ะใช้เป็นแบบดินสอก่อนก็ได้เนอะอ่ะจินจะใช้แท่งเดิมจากตะกี้นะคะทุกคนมันจะสกปรกนิดนึงนะอ่ะเราก็วาดหลังอ่าเราก็วาดตรงปลายคิ้วเขาเรียกอะไรอะปลายคิ้วเนอะเนี่ยให้มันเข้มๆนิดนึงนะคะ
Okay.
หลังจากที่เราวาดตะกี้ไปแล้วนะก็ไม่ต้องลงอะไรมากแต่สำหรับแบบเขียนใหม่ๆเลยก็ตรงนี้ให้มันเข้มนิดนึงนะคะเราก็จะ blend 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 ให้มันให้มัน นี่นะคะ เป็นอันนี้ก็ได้ ยี่สิบบาทเองจินใช้มาแบบ ข้างนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเราก็แบบเกลี่ยเกลี่ยให้มันแบบฟุ้งๆนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ทุกคนเออแบบไล่ๆสีไปนะคะ แบบไม่ให้มันเป็นสีดำซะเลยทีเดียวมันจะแข็งทื่อเกินไปนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้สีที่อ่อนกว่าอีกนะคะ ทุกคน เราก็แบบเช็ดเช็ดแปรงนิดนึงนะ เออเช็ดเช็ดแปรง ตะกี้นิดนึงแล้วก็ใช้สีที่อ่อนกว่านะ ลงที่หัวมันนะคะ เราจะไล่ระดับสีเอานะทุกคน เราจะแบบ ไม่ทำให้มันเป็นสีเดียวกันหมด มันจะดูทื่อๆแข็งๆกระโด่งโป้งไปนะคะ
A few moments later.
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มันจะไล่ระดับเห็นปะเนี่ยมันจะเข้มก่อนเนี่ยมันจะไล่เข้มแล้วก็กลางๆมาแล้วก็อ่อนนะคะ มันจะทำแบบให้เหมือนคิ้วจริงมากขึ้นนะคะ ทุกคนถ้าแบบเราไปเขียนดำทื่อหมดอย่างเงี้ยมันจะดูแบบแข็งกระด้างเกินไปแล้วก็เหมือนแบบอะไรอะปิงเกาะบนหน้าอะไรอย่างงี้นะคะเออก็ประมาณนี้นะทุกคนในการเขียนคิ้วเนาะเออก็หวังว่าแบบมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ <laughs> เป็นปะวะหรือว่าไงอะ มันเป็นประโยชน์ไหมทุกคนหรือว่ายังไงคิดว่าไงอะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ที่จินมาสอนทุกคนเขียนคิ้วเนอะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยเนอะก็สามารถเอาวิธีของจินนะคะ ไป adapt กับวิธีของคนอื่นได้นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเออเป็นวิธีที่ตัวเองเซียนที่สุดตัวเองแบบถนัดที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาฟังจินบ่นนะทุกคนถ้าใครมีปัญหานะคะ ใครมีปัญหา <laughs> ไม่ใช่ ถ้าใครมีคำถามหรือว่า เม้นติชมอะไรยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะคะ จินจะรอตอบทุกคนอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณจริงๆที่เข้ามานะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ <laughs> วันนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ จินก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้จินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จินจะลงนะคะ ทุกคน วันนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย